สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ พอเข้าช่วงที่อากาศเริ่มเย็นหรือแบบฝนตกบ่อยๆ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนกังวลเลยก็คือสุขภาพลูกน้อยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะพวกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ วันนี้เราเลยมีข้อมูลสำคัญค่ะ อยากชวนมาทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับไวรัสตัวหนึ่งชื่อ RSV คือหลายคนอาจจะแค่เคยได้ยินชื่อผ่านๆ แต่จากข้อมูลที่เราได้มาชื่อ RSV ไวรัสทางเดินหายใจในเด็กเล็ก และการป้องกันเนี่ย ชี้ว่ามันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะคะ โดยเฉพาะกับเด็กเล็ก ๆ เลย เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ มาแกะกล่องข้อมูลนี้กันค่ะทำความเข้าใจว่า RSV คืออะไรกันแน่ทำไมบางคนป่วยหนัก ใครเสี่ยงบ้าง อาการแบบไหนต้องดูเป็นพิเศษ แล้วเราจะดูแลป้องกันอย่างไงได้บ้าง เน้นให้เห็นภาพชัดๆ กระชับ แต่ครบถ้วน เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับ RSV จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยนะครับ คือความแพร่หลายของมันนะครับ มันเป็นสาเหตุอันดับต้นๆเลยนะครับ ของการป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจในเด็กเล็กทั่วโลกเลย ความที่มันเจอง่าย แพร่กระจายง่ายมากๆเนี่ยทำให้เด็กส่วนใหญ่มากๆครับ เคยติดเชื้ออย่างน้อยครั้งหนึ่งก่อนอายุ 2 ขวบ แต่จุดที่น่าสนใจหรือน่าขบคิดคือ ผลกระทบมันต่างกันมากเลยครับ ในผู้ใหญ่อาจจะแค่ไอเจ็บคอเหมือนหวัดธรรมดาธรรมดา แต่ในเด็กเล็กบางคน โดยเฉพาะทารกเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลได้เลย การทำความเข้าใจกลไกตรงนี้ก็เลยสำคัญมากจริง ๆ ครับสำหรับคนที่มีเด็กเล็กในความดูแล
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นไวรัสที่แบบว่าดูธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ งั้นคำถามแรกเลยค่ะ RSV นี่จริง ๆ แล้วมันคือเชื้ออะไร ทำไมถึงส่งผลกับทางเดินหายใจเราได้คะ ตามข้อมูลบอกว่ามันทำให้เกิดการติดเชื้อทางเดินหายใจ อาการเริ่มแรกก็คล้ายหวัดเลย มีไอ มีน้ำมูก แต่ว่ามีโอกาสลามลงไปทำให้เกิดการอักเสบที่รุนแรงขึ้น เช่น หลอดลมฝอยอักเสบหรือว่าปอดบวมได้
ใช่ครับ ชื่อเต็มๆของมันคือ Respiratory Syncytial Virus หรือ RSV นะครับ เป็นไวรัสที่มันชอบเซลล์เยื่อบุทางเดินหายใจของเรา ตั้งแต่จมูก คอ ลามลงไปถึงหลอดลมแล้วก็ปอดเลย การแพร่กระจายก็ง่ายมากครับ ผ่านพวกละอองฝอยจากการไอจาม หรือมือเราไปสัมผัสเชื้อตามพื้นผิวต่างๆ แล้วก็มาจับหน้า จับตา จมูก ปาก เชื้อก็เข้าสู่ร่างกายได้เลย ทีนี้พอมันเข้าไปในทางเดินหายใจ โดยเฉพาะในเด็กเล็ก ๆ มาก ๆ นะครับ ที่ท่อทางเดินหายใจส่วนล่าง หรือที่เราเรียกว่าหลอดลมฝอย มันยังเล็กมากอยู่แล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ ท่อลมเล็ก ๆ พวกนั้นขนาดอาจจะพอๆกับหลอดกาแฟเลย พอเชื้อไวรัสเข้าไปทำให้เกิดการอักเสบ เยื่อบุมันก็บวมขึ้น สร้างสารคัดหลั่งหรือเสมหะเพิ่มขึ้น มันก็เลยทำให้ท่อลมเล็กๆ พวกนั้นนะครับ ตีบแคบลง หรือว่าอุดตันได้ง่ายมากๆ นี่คือสาเหตุหลักเลยครับ ที่ทำให้เด็กเล็กหายใจลำบาก มีเสียงวีด หรือถึงขั้นต้องใช้แรงในการหายใจมากครับผม
อธิบายเห็นภาพเลยค่ะว่าทำไมเด็กเล็กถึงดูเปราะบางกับไวรัสตัวนี้เป็นพิเศษเลย พอพูดถึงความเปราะบาง ข้อมูลก็ระบุชัดเจนเลยนะคะ ถึงกลุ่มเสี่ยง ที่ถ้าติดเชื้อ RSV แล้วอาจจะมีอาการรุนแรงกว่าคนอื่น กลุ่มหลักๆ ที่เขาเน้นย้ำเลยก็คือเด็กเล็กค่ะ โดยเฉพาะอายุน้อยกว่า 6 เดือนนี่ดูจะเสี่ยงสุดๆเลย แล้วก็มีกลุ่มเด็กที่คลอดก่อนกำหนด หรือเด็กที่มีโรคประจำตัวอยู่เดิม โดยเฉพาะโรคหัวใจหรือโรคปอด นอกจากนี้ข้อมูลยังบอกอีกว่าผู้สูงอายุ หรือผู้ใหญ่ที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง ก็จัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องครับ ถ้าเราเชื่อมโยงกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้เข้าด้วยกันนะครับ จะเห็นปัจจัยร่วมที่สำคัญเลยคือเรื่องของภูมิต้านทาน และก็สภาพทางเดินหายใจครับ ในเด็กเล็กมากๆครับ ต่ำกว่า 6 เดือน ภูมิคุ้มกันที่ได้รับจากแม่เริ่มลดลงแล้ว แต่ภูมิที่สร้างเองก็ยังพัฒนาไม่เต็มที่ บวกกับขนาดทางเดินหายใจที่เล็กจิ๋วอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ก็เลยทำให้เป็นกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือพื้นฐานร่างกายเขาก็มีความท้าทายอยู่แล้วล่ะครับ พอติดเชื้อ RSV เข้าไปอีก ก็เหมือนไปซ้ำเติมทำให้อาการหนักขึ้นได้ง่ายสำหรับผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัวอื่นๆ ก็คล้ายๆกันครับ ระบบภูมิคุ้มกันโดยรวมอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าเดิมทำให้การต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ รวมถึง RSV เนี่ยทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร เลยมีโอกาสเกิดอาการรุนแรงหรือภาวะแทรกซ้อนได้มากกว่าครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมปัจจัยเหล่านี้ถึงทำให้เสี่ยงกว่า ทีนี้มาถึงเรื่องอาการที่ต้องสังเกตกันบ้างนะคะ ข้อมูลบอกว่าเริ่มแรกอาจจะดูแยกยากจากหวัดทั่วไปเลย คือมีไข้ ไอ มีน้ำมูก แต่จุดที่ต้องจับตาดูให้ดีคือสัญญาณว่ามันอาจจะรุนแรงกว่านั้น เช่น เริ่มเห็นว่าหายใจเร็วกว่าปกติ หรือหายใจแล้วดูเหนื่อยๆ หอบๆ มีเสียงวีดๆออกมาเวลาหายใจออก แล้วก็เรื่องการกิน การดูดนม ถ้าเริ่มน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด อันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกัน มีประเด็นหนึ่งที่ข้อมูลพูดถึงแล้วฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ คือในเด็กเล็กมากๆ อาจมีภาวะหยุดหายใจเป็นพักๆได้ ที่เรียกว่าแอปเนีย อันนี้มันอันตรายแค่ไหนหรือว่าพบบ่อยไหมคะเนี่ย
มาก หรือเด็กที่คลอดก่อนกำหนดมากๆ ภาวะนี้คือการที่เด็กหยุดหายใจไปชั่วขณะ อาจจะสั้นๆครับ 15-20 วินาที แล้วก็กลับมาหายใจใหม่ ซึ่งถ้าเป็นบ่อยๆ หรือนานๆ ก็ส่งผลต่อระดับออกซิเจนในเลือดได้แน่นอนครับ นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญเลยครับ ที่เด็กเล็ก ๆ มาก ๆ ที่มีอาการน่าสงสัย ต้องได้รับการดูแลในโรงพยาบาลอย่างใกล้ชิด แต่ถ้าพูดถึงสัญญาณเตือนที่พบบ่อยกว่า และพ่อแม่ผู้ปกครองสังเกตได้ที่บ้านนะครับ คือลักษณะของการหายใจลำบากครับ
อ๋อค่ะ
ต้องดูว่าเด็กใช้แรงในการหายใจเยอะไหม เช่น สังเกตว่าเวลาหายใจเข้า หน้าอกบุ๋มลงไปเยอะๆ หรือเปล่า หรือปีกจมูกบานเข้าออกตามจังหวะหายใจไหม หรือฟังได้ยินเสียงวีด wheezing ชัดเจนไหม ซึ่งเสียงนี้เกิดจากลมวิ่งผ่านหลอดลมฝอยที่มันตีบแคบลงนะครับ ถ้าเห็นสัญญาณเหล่านี้ร่วมกับอาการคล้ายหวัดเดิม อันนี้คือธงแดงสำคัญเลยครับ ที่บอกว่าการติดเชื้อน่าจะลงไปที่ทางเดินหายใจส่วนล่างแล้ว และควรต้องรีบพาไปพบแพทย์เพื่อประเมินครับผม
ชัดเจนมากค่ะ เรื่องการสังเกตสัญญาณเตือนโดยเฉพาะเรื่องการหายใจลำบาก ทีนี้สมมุติว่า สงสัยหรือว่าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น RSV แล้ว การรักษาจริง ๆทำได้อย่างไรบ้างคะ อ่านในข้อมูลแล้วเจอประโยคสำคัญเลยคือ ไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัส RSV โดยเฉพาะ อันนี้แปลว่าเราไม่มียารักษาตรงๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเราดูแลกันยังไงเอ่ย
ใช่ครับ นั่นเป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ปัจจุบันเรายังไม่มียาต้านไวรัส หรือ antiviral ที่ออกฤทธิ์กำจัดเชื้อ RSV ได้โดยตรงนะครับ การรักษาที่เราทำกันจึงเป็นการรักษาแบบประคับประคอง หรือ supportive care ซึ่งหมายถึงการดูแลตามอาการนะครับ ช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายขึ้น แล้วก็ช่วยให้ร่างกายของผู้ป่วยเอง สามารถต่อสู้กับเชื้อไวรัส แล้วก็ฟื้นตัวได้เองครับ เช่นถ้ามีไข้ ก็ให้ยาลดไข้ตามคำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกร การดูแลให้ได้รับน้ำแล้วก็สารอาหารอย่างเพียงพอ นี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ โดยเฉพาะในเด็กเล็กที่อาจจะกินได้น้อยลง การช่วยให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้น เช่น การใช้ลูกยางแดง ดูดน้ำมูก หรือการให้นอนศีรษะสูงเล็กน้อย ก็อาจจะช่วยบรรเทาอาการคัดจมูก หายใจสะดวกขึ้นได้บ้าง ในรายที่มีอาการรุนแรง หายใจหอบเหนื่อยมากๆ มีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ อาจจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เพื่อรับออกซิเจนเสริม หรืออาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจในกรณีที่รุนแรงมากๆครับ แต่โดยทั่วไปแล้ว ถ้าเป็นไม่มาก ร่างกายจะค่อยๆกำจัดเชื้อไปได้เองภายใน 1-2 สัปดาห์ครับ การที่ยังไม่มียารักษาจำเพาะนี่แหละครับ ที่ยิ่งตอกย้ำว่าการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อตั้งแต่แรกจึงสำคัญที่สุดครับผม
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมการป้องกันถึงสำคัญมาก ๆ ซึ่งในข้อมูลก็ให้แนวทางป้องกันไว้หลายข้อเลยนะคะ ดูแล้วก็เป็นหลักสุขอนามัยพื้นฐานที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว เช่น การล้างมือบ่อยๆ ทั้งของผู้ดูแลและของเด็กเองด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ การพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เด็กเล็กไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่มีอาการป่วยไอจาม การเช็ดทำความสะอาดของเล่น หรือพื้นผิวที่เด็กสัมผัสเป็นประจำ แล้วก็การเลี่ยงพาเด็กไปในที่ที่คนเยอะๆ แออัด โดยเฉพาะช่วงที่มีการระบาดหนักๆ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจในข้อมูลค่ะ คือพูดถึงว่าสำหรับเด็กกลุ่มเสี่ยงสูง อาจจะมีตัวช่วยป้องกันเพิ่มเติม อันนี้คืออะไรคะ ใช่วัคซีนหรือเปล่าคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ แล้วก็อาจจะสับสนกันได้ง่ายนะครับ คือปัจจุบันณตอนนี้นะครับยังไม่มีวัคซีน RSV ที่ฉีดให้เด็กทั่วไปเพื่อป้องกันการติดเชื้อเหมือนวัคซีนพื้นฐานอื่นๆนะครับ
อ๋อ ยังไม่มีเหรอคะ
ครับ แต่สิ่งที่มีอยู่และข้อมูลน่าจะหมายถึง คือสิ่งที่เรียกว่า ยาแอนติบอดีสำเร็จรูปครับ Monoclonal Antibody ชื่อทางการค้าที่ใช้กันคือ Palivizumab Palivizumab อันนี้ไม่ใช่การกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเองเหมือนวัคซีนนะครับ แต่เป็นการฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปเข้าไปในร่างกายโดยตรงเลย เพื่อให้ไปดักเชื้อ RSV ถ้าหากได้รับเชื้อเข้ามา ช่วยลดโอกาสที่เชื้อจะเข้าไปทำอันตรายรุนแรงต่อปอดได้ แต่เนื่องจากยานี้มีราคาสูง แล้วก็ต้องฉีดทุกเดือนในช่วงฤดูระบาด
อ๋อ ค่ะ
จึงไม่ได้แนะนำให้ใช้ในเด็กทุกคนนะครับ จะพิจารณาให้เฉพาะในกลุ่มเด็กที่มีความเสี่ยงสูงมากๆจริง ๆ เท่านั้น เช่นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดมากๆ อายุครรภ์น้อยกว่า 29 สัปดาห์ หรือเด็กที่มีปัญหาโรคหัวใจหรือโรคปอดเรื้อรังรุนแรงบางชนิด การตัดสินใจว่าจะให้ยานี้หรือไม่ ต้องเป็นการประเมินโดยกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นรายๆไปครับ อย่างไรก็ตามข่าวดีก็คือ ตอนนี้มีการพัฒนาวัคซีน RSV จริง ๆ กันอย่างเข้มข้นมากครับ ทั้งวัคซีนสำหรับฉีดในหญิงตั้งครรภ์เพื่อให้ภูมิคุ้มกันส่งผ่านไปยังทารกในครรภ์และวัคซีนสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งบางตัวก็ได้รับการอนุมัติให้ใช้แล้วในต่างประเทศ ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เราอาจจะมีวัคซีนสำหรับป้องกัน RSV ที่ใช้ได้กว้างขวางมากขึ้นครับ
เป็นข้อมูลที่มีความหวังเลยนะคะ เรื่องวัคซีนในอนาคต นอกจากเรื่องหลักๆ ที่เราคุยกันไปแล้ว ในเอกสารสรุปยังมีเกร็ดข้อมูลเพิ่มเติมอีก2-3อย่างที่น่าสนใจค่ะ ประเด็นแรกคือ มีข้อสังเกตว่าเด็กที่เคยติดเชื้อ RSV แบบรุนแรงไปแล้ว โดยเฉพาะที่ทำให้เกิดหลอดลมฝอยอักเสบเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะเป็นโรคหอบหืด หรือมีอาการหายใจเสียงวีดซ้ำๆได้ในอนาคต อีกเรื่องคือผู้ใหญ่เองก็ติด RSV ได้ แต่ส่วนใหญ่อาการจะไม่หนักหนาสาหัสเหมือนในเด็กเล็ก มักจะเหมือนเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาค่ะ
ใช่ครับสำหรับประเด็นแรกเรื่องความเชื่อมโยงกับการเกิดโรคหอบหืดในระยะยาวนั้น เป็นสิ่งที่วงการแพทย์ให้ความสนใจและศึกษากันมานานครับ ยังไม่มีข้อสรุปฟันธงว่าเป็นสาเหตุโดยตรง 100%นะครับ แต่ก็มีสมมติฐานที่น่าเชื่อถือว่า การที่ทางเดินหายใจ โดยเฉพาะหลอดลมฝอยเล็กๆเนี่ยถูกทำลายหรือเกิดการอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อ RSV ตั้งแต่ช่วงวัยทารก อาจส่งผลให้โครงสร้างหรือการตอบสนองของทางเดินหายใจนั้นเปลี่ยนแปลงไปทำให้มันมีความไวหรือ hyperreactivity ต่อสิ่งกระตุ้นต่างๆ มากขึ้นในระยะยาว เช่น ไรฝุ่น อากาศเย็น หรือการติดเชื้อไวรัสอื่น ๆ ในอนาคต ซึ่งอาจนำไปสู่การพัฒนาเป็นโรคหอบหืด หรือมีอาการไอ มีเสมหะ หรือหายใจวีดได้ง่ายกว่าเด็กคนอื่นที่ไม่เคยติดเชื้อ RSV รุนแรงครับ
อ๋อ เป็นไปได้นะคะ
ครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ที่ว่าผู้ใหญ่ติดแล้วอาการมักไม่รุนแรง อันนี้เป็นเรื่องจริงครับ แต่ก็มีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่ เพราะนั่นหมายความว่าผู้ใหญ่อาจจะมีอาการแค่ไอเล็กน้อย เจ็บคอหรือมีน้ำมูกนิดหน่อย เหมือนหวัดทั่วไป แล้วก็ไม่ได้ดูแลป้องกันตัวเองเข้มงวดนัก แต่จริง ๆ แล้วกำลังแพร่เชื้อ RSV ให้กับเด็กเล็ก ๆ ในบ้าน หรือคนอื่น ๆ ในชุมชนโดยไม่รู้ตัวได้นะครับ
จริงด้วยค่ะ
ดังนั้นการที่ผู้ใหญ่รักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลให้ดี เช่น ล้างมือบ่อยๆ ปิดปากปิดจมูกเวลาไอจาม หรือเลี่ยงการคลุกคลีกับเด็กเล็ก ถ้าตัวเองมีอาการป่วย ก็ถือเป็นการช่วยปกป้องกลุ่มเสี่ยงทางอ้อมที่สำคัญมากครับ
เป็นมุมมองที่สำคัญมากเลยค่ะ เรื่องการแพร่เชื้อโดยไม่รู้ตัวของผู้ใหญ่ มาถึงส่วนสุดท้ายที่ข้อมูลย้ำเตือนนะคะ คือสัญญาณอันตรายที่หากพบเห็นในเด็ก ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ซึ่งก็ดูจะสอดคล้องกับอาการรุนแรงที่เราคุยกันไปแล้ว คือถ้าเห็นว่าเด็กหายใจลำบากชัดเจน เช่นหายใจเร็ว หอบจนตัวโยน อกบุ๋ม ปีกจมูกบาน หรือมีอาการซึมลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่เล่น ไม่อยากอาหาร ไม่ยอมดูดนม หรือดูดได้น้อยมากๆ ต่อเนื่องกัน หรือมีไข้สูงที่ดูแลเองแล้วไม่ดีขึ้นหลายวัน เหล่านี้คือสัญญาณว่าไม่ควรรอดูอาการเองที่บ้านแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดครับ สัญญาณเหล่านี้คือสัญญาณเตือนที่ร่างกายกำลังบอกว่าต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์อย่างเร่งด่วนครับ การประเมินอาการเบื้องต้นที่บ้านโดยผู้ปกครองเป็นสิ่งที่ดี และก็ควรทำเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นสัญญาณอันตรายเหล่านี้ หรือแม้แต่ไม่แน่ใจ รู้สึกว่าอาการของลูกดูไม่ดีเลย หรือแย่ลงเร็ว การตัดสินใจพาไปพบแพทย์เพื่อให้ได้รับการตรวจประเมิน วินิจฉัยและก็รับการรักษาที่เหมาะสมและทันท่วงทีเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ อย่าลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากบุคลากรทางการแพทย์ครับ สัญชาตญาณของพ่อแม่ผู้ปกครองมักจะบอกได้ดีครับเมื่อมีอะไรผิดปกติ
ได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะวันนี้ ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตสรุปหัวใจสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกข้อมูลเรื่อง RSV ในวันนี้กันนะคะ อย่างแรกคือ RSV เป็นไวรัสทางเดินหายใจที่เจอได้บ่อยมาก โดยเฉพาะในเด็กเล็ก แล้วก็มักระบาดในช่วงอากาศเย็นหรือฤดูฝน แม้ว่าส่วนใหญ่จะอาการไม่รุนแรงคล้ายหวัด แต่ก็มีโอกาสทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ทางเดินหายใจส่วนล่างได้ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง เช่น ทารกอายุน้อย เด็กคลอดก่อนกำหนด หรือเด็กที่มีโรคประจำตัวค่ะ การรักษาหลักๆ ก็คือการดูแลประคับประคองตามอาการ เพราะยังไม่มียาฆ่าเชื้อโดยตรง ดังนั้นการป้องกันด้วยหลักสุขอนามัยพื้นฐานอย่างการล้างมือบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการสัมผัสผู้ป่วย จึงกลายเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ และสุดท้ายคือการสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะสัญญาณของการหายใจลำบาก เพื่อที่จะพาเด็กไปรับการดูแลจากแพทย์ได้อย่างทันท่วงที แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าการมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานที่ถูกต้องเกี่ยวกับ RSV จะช่วยให้เราในฐานะคนดูแล ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือสมาชิกในครอบครัว สามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมีสติ ไม่ตื่นตระหนกเกินไป และที่สำคัญคือ สามารถให้การดูแลป้องกันคนที่เรารัก โดยเฉพาะเด็กเล็ก หรือกลุ่มเสี่ยงได้อย่างดีที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับผม และในตอนท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองมองภาพที่กว้างขึ้นอีกนิดนึง เป็นข้อคิดทิ้งท้ายนะครับ ในยุคสมัยนี้ที่เราไม่ได้เจอแค่ RSV อย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีโรคติดเชื้อทางเดินหายใจอื่น ๆ ระบาดควบคู่กันไปอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆ หรือแม้แต่โควิด -19 ที่อาการเริ่มต้นอาจจะคล้ายคลึงกันมาก จนแยกได้ยาก การพยายามจะวินิจฉัยแยกโรคด้วยตัวเองอาจจะเป็นเรื่องท้าทาย และอาจจะไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ สิ่งที่อาจจะสำคัญกว่าในภาพรวมคือ การหันกลับมาเน้นย้ำ และก็สร้างสุขนิสัยในการป้องกันโรคทางเดินหายใจแบบครอบคลุม ให้เป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันครับ
อืม ค่ะ
เช่นการล้างมือให้เป็นนิสัย การสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องเข้าไปในสถานที่แออัด โดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดของโรค หรือเมื่อตัวเองเริ่มมีอาการป่วย การรักษาระยะห่างจากผู้อื่นเมื่อรู้สึกไม่สบาย มาตรการพื้นฐานเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงจาก RSV เท่านั้นนะครับ แต่ยังช่วยป้องกันโรคติดเชื้อทางเดินหายใจอื่น ๆ ที่แพร่กระจายในลักษณะคล้ายกันได้อีกด้วย นอกจากนี้หากในครอบครัวมีสมาชิกที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูง เช่นเด็กเล็ก หรือผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว การลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการระบาดในพื้นที่ หรือปรึกษาแพทย์ประจำตัวถึงแนวทางการป้องกันที่อาจจะจำเพาะเจาะจงมากขึ้นสำหรับครอบครัวของเรา ก็อาจจะเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยสร้างความมั่นใจและลดความเสี่ยงได้มากยิ่งขึ้นครับผม